โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องเอาโยคะสติปัญญาของลูกออกไปจากโลกที่ไม่บริสุทธิ์ แล้วจงมาเป็นสัญญาสีอันไม่มีขีดจำกัด การเป็นสัญญาสีก็หมายถึงการมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แล้วก็มาเป็นโยคีที่มั่นคง การเป็นสัญญาสีก็หมายถึงการกลับมาบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์และเป็นโยคีที่หนักแน่น คำถามของเมอรีในวันนี้ เมื่อลูกมีสภาพหรือ state ใดที่พายุของมายามันจะจบลงได้ เมื่อลูกมี state ไหนที่พายุของมายาจะจบลงได้ คำตอบเมื่อโยคะสติปัญญาของลูกนั้น ถูกตัดออกไปจากสำนึกของฉัน นั่นก็คือสามีของฉัน ลูกของฉันและอื่นๆ สติปัญญาของลูกนั้นต่อมาก็จะหนักแน่นในของฉันคือชิปบาผู้เดียวไม่มีใครอื่นใด เมื่อโยคะสติปัญญาของลูกนั้นติดต่ออยู่กับ บาบาหรือพ่อเพียงผู้เดียวแล้ว พายุของมายาก็จะจบลงได้ บาบาพูดว่าลูกนั้นจะต้องเอาสำนึก ของฉัน และทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในสำนึกของ ฉันนั้นคือบาบาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก ให้ละทิ้งโลกเก่านี้ให้ได้อย่างสมบูรณ์ จงรับอันดับหนึ่งในวิชาของความบริสุทธิ์และก็โยคะ จุดที่สอง จงมาเป็นแม่น้ำคงคาแห่งความรู้ และรับใช้ผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ที่จะทำให้พวกเขากลับมาบริสุทธิ์ ให้ทำตามมาม่าและบาบา แล้วจงมาเป็นแม่น้ำใหญ่ๆพรของบับดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือขอให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยจิตวิญญาณในชีวิตบรามิน และมีการยกย่องที่ยิ่งใหญ่ผ่านการใช้จ่ายที่น้อย ซ้ำขอให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยจิตวิญญาณในชีวิตบรามิน และมีการยกย่องที่ยิ่งใหญ่ผ่านค่าใช้จ่ายน้อย คติพจน์พิเศษของ ชีวิตบรามินอโลกิกก็คือยกย่องใหญ่ยิ่งผ่านค่าใช้จ่ายน้อย ใช้น้อยแต่มีการบรรลุผลที่เต็มไปด้วยความสวยงามอย่างมากๆ นั่นก็คือให้ผลนั้น ดีที่สุดทั้งหมด ลูกก็จะพูดได้ว่าชีวิตของลูกนั้นเต็มไปด้วยจิตวิญญาณ เมื่อลูกนั้นใช้น้อยผ่านคำพูดและการกระทำของลูก ทำงานมากแต่ใช้เวลาน้อย ขอให้มีการ ความกระจ่างชัดที่ยิ่งใหญ่อยู่กับคำพูดไม่กี่คำ ขอให้มีไม่กี่คำแต่เต็มไปด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยพลัง นี่คือรู้ว่าเป็นการยกย่องที่ยิ่งใหญ่ผ่านค่าใช้จ่ายน้อย สมบัติของผู้ที่ใช้เพียงเล็กน้อย ในบรรดาลาของพวกเขานั้นจะปิ่มล้นไปได้ตลอดเวลา คติพจน์เมื่อลูกนั้นมีความรักที่แท้จริงต่อพ่อและก็งานรับใช้ ลูกก็จะได้รับความรักจากครอบครัวได้โดยอัตโนมัติ เมื่อลูกนั้นมีความรักอย่างแท้จริงต่อพ่อและก็งานรับใช้ ลูกก็จะได้รับความรักจากครอบครัวโดยอัตโนมัติ อัจฉะโอมชานติ